หลังเก่าที่ทรุดโทรมลงไปนะครับบุญใหญ่ครับบุญใหญ่ครับทางวัดศรีมงคลเราจัดบุญหน้าวิหารนะครับ
อาสนะเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ในโอกาสต่อไป
ยามะ อิมินาสกาเลนะ สสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามา ตาติยัมปิมย
สะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะ
ตนังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธัง
ทิยามิ
อาทินนาทานาเวรมณี
อิมังปฏิคันหามิอิมังบังสกุรังจะอหังจะสังขารตกาทายิกาสุขิตาโหนตุสัมปติสุขังสมิชันตุโว ถึงซึ่งมนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัตินิพพานสมบัติเทิน สาธุ ครบรอบในวันที่ 16 กันยายนศรัทธาญาติโยมผู้มีจิตอันเป็นกุศลได้ สละปัจจัย ที่เป็นทรัพย์ภายนอกเพื่อสร้างทรัพย์ภายในอันเกิดคือพุทธรัตนะธรรมรัตนะสังฆรัตนะปฏิบัติตามคำดีคิดดีทั้งหลายเหล่านี้ก็จะทำให้เรามีบุญญาบารมี เดียวบุญเก่าที่เราเกิดมาเป็นมนุษย์สมบูรณ์ร่างกายจิตใจหน้าที่การงานทุกอย่างก็เพราะบุญของเราที่สร้างทุกเรื่องที่คิดทุกๆกิจที่ทำทุกๆคำที่พูดทุกๆสิ่งที่ปรารถนาจงสำเร็จแด่ทุกท่านทุกคนเทอญ ลำดับต่อไปชิตังปจิตังตุมหังคิปเมวสมิจตุสเพปุรินิโชติระโสยถา สัพพิติโยวิวัชชันยุโกภวะอภิวาทนาสีริสานิจังวุธาปัจจลูกของหลวงปู่ซึ่งมี ผ้าสังฆสัมปันโนโหติสัมภโวพุทโธอนุตตโรภควาอรหังปสิทธิเต รักษานะ ให้เจริญเจริญ อรหังพุทโธนะโมพุทธายะมะอาอุสุนัขตัง มหาลาภังภวันตุเต ชัยสิทธิกิจจังชัยสิทธิธนังชัยสิทธิลาภังชัยสิทธิอายุวันโน สิทธิกิจจังสิทธิลาภังสิทธิเตชาสตาโหตุนะ โย
ความต้องการของชุมชน ผมในฐานะ ตัวแทน หรือเป็นหนึ่ง ในกรรมการไทยนิวเน็ตเวิร์ก1 ใน 8 คน ว่าขอแสดงความยินดีด้วยครับ ที่ท่านได้ร่วม ลงมือ แล้วขณะนี้ก็ทราบว่ามี ผู้แทน
อยากใช้คำว่า มันเร็วอย่างมหัศจรรย์ ทีนี้ความสำเร็จความเร็วมหัศจรรย์อันนี้ ความสำเร็จ ใหญ่หลวงที่สุดเลย คือตัว ในการประสานหน่วยงานที่อยู่ในพื้นที่ ให้เข้าใจแล้วมาร่วมมือได้ อันนี้เก่งครับเพราะคนไทยนี่ชอบถูกด่าว่าทำงานเป็นแต่คนเดียวทำงานเป็นทีมไม่เป็น
ลูกจัดกระทง ประสงค์จงใจ
ครับก็หลังเสร็จสิ้นกิจกรรมขอขมาพระแม่คงคานะครับ ซึ่งนำโดยคุณถั่วและเชิญยิ้มนะครับ อันดับต่อไปนะครับ ก็เป็นกิจกรรมปล่อยปลานะครับ ลงสู่แหล่งน้ำนะครับผม
ขอให้ทุกท่านที่ทำในพิธีนี้ จงมีแต่ความสุขความเจริญคิดหวังสิ่งใดสมความมุ่งมั่นปรารถนาอายุวัณโณสุขังพลังขอให้มีสติและมีสตังนะครับณพาร่ำณพารวยณพามั่งณพามีพุทโธรวยเงิน
ครับและหลังจากเสร็จสิ้นกิจกรรมปล่อยปลานะครับ ขอเชิญ ทุกท่านนะครับเข้าร่วมกิจกรรมปลูกต้นไม้นะครับแขกนะครับ ก็จะมีที่เป็นต้นไม้ที่มีคอกและ
ท่านนายกท้องถิ่นท่านนะครับไปปลูกแถว
ได้เลยนะครับอีกให้เสร็จนะครับเนาะช่วยกันนะครับ ลายนะครับ อันนี้ก็ตัวนี้ก็จะเป็นต้นไทรนะครับ ของผู้บังคับการหน่วยพัฒนาเคลื่อนที่31นะครับต้นไทรมาร่วมกันทำต่อนะครับ ครับก็ขอขอบพระคุณนะครับ ทุกท่านนะครับ ท่านมาร่วมกิจกรรมตลอด โอกาสหน้าเชิญใหม่นะครับที่ทรงยศเนาะขอบพระคุณนะครับ ตัวต่อไปถ้าไม่ริมก็แสนทอง
มาอยู่ข้างหลังฉัน
สวัสดีครับผมผู้ใหญ่บดินทร์จีนชัยนะครับผู้ใหญ่บ้านวังว้าหมู่5ตำบลท่าวังผาอำเภอท่าวังผานะครับเกี่ยวกับการสร้างเขื่อนแกนดินซีเมนต์ตัวนี้นะครับตอนแรกนะครับเรายังไม่มีเขื่อนตัวนี้ยังไม่มีฝายตรงนี้นะครับพื้นที่การเกษตรข้างล่างจะได้รับผลกระทบคือน้ำจะท่วมบ่อยนะครับทุกปีทุกปีฤดูน้ำหลากนะครับ หลังจากสร้างฝายแกนดินซีเมนต์นี้แล้วนะครับประโยชน์ที่ชาวบ้านจะได้รับนะครับคือลดผลกระทบน้ำท่วมพื้นข้างล่างนะครับแล้วก็จะมีน้ำใช้ตลอดปีนะครับก็ขอขอบคุณนะครับชมรมดิน รักดินน้ำป่าน่านนะครับที่ทำให้เกิดฝายตัวนี้นะครับ ชาวบ้านมีความสุขและดีใจมากนะครับขอบคุณครับ
ปลูกอย่างนี้ป่ะ